กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะ Mitsubishi Triton Cab รถปี 2012 ค่ะทุกท่าน ทรงสวยดูดีมีเสน่ห์ราคาเบาๆค่ะ หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ มีเล่มให้พร้อมค่ะ ไปใช้งานกันสุดคุ้มเลยทีเดียว 99,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถ2มือสภาพเดิมบาง ขับนิ่ม วิ่งทางไกลได้ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ใช้งานปกติทั้งคันเลยนะคะ สวยและประหยัดด้วยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี GLX เบนซินและแก๊ส LPG ใช้ได้ดีทั้ง 2 ระบบ ประหยัดประหยัดนะคะ รถปี 2012 ราคาถูกๆค่ะ แก๊สหัวฉีดเป็นถังโดนัทใต้ท้องนะคะ ขออภัยค่ะ แก๊สหัวฉีด ถังใต้ท้องประหยัดน่าใช้นะคะ รถสวยเครื่องเกียร์ปกติ ดอกยางยังดี สีสวยรอบคันนะคะ แอร์เย็นด้วยค่ะ ด้านหลังสภาพสวยมาก ท่านใดที่สนใจ Mitsubishi Triton เบนซินคันนี้นะคะ ติดต่อดูรถได้ที่จอหอจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เบอร์โทรศัพท์ผู้ขายอยู่ใต้คลิป โทรไปคุยโดยตรง นัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะ ไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ จะได้ตรวจสอบทั้งสภาพรถและเอกสารกันด้วย แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดเบื้องต้นทั้งหมดรวมถึงเบอร์โทรผู้ขาย ใส่ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อย สวัสดีค่ะ